เจตนาผ่องใสผู้ขายพอใจขาย1,000 บาท ผมก็พอใจซื้อ1,000 บาทแล้ว ตกลงสองกำสองฝ่าย นั่นแหละ จะว่าอย่างไรจอดฟ้องกัน ลำคาญเอาไปส่ง ไปส่งให้ มาอะไรแล้วอ๋อพระหลวงตาองค์หนึ่งมาซื้อของ ก่อนเข้าพรรษาหรือวันเข้าพรรษาน่ะ ซื้อเทป1,000 บาท มีสายไฟติดไปสองสาย แล้วพระนั่นก็เลยเอามาส่งให้ โอ้ดีมากดีมากขอบคุณขอบคุณ นั่นแหละ เบื้องปลายก็ผ่องใส เบื้องต้นก็ผ่องใส นั่นแหละท่ามกลางก็เป็นของผู้ซื้อหมด นั่นแหละก็เลยไม่มีโทษ เจ้าโทษอภัยมาได้พระวินัยก็ไม่ปรับโทษ นั่นแหละ เอาอาหารอันนี้จำไว้พุทธคามวรรค ข้อที่สามปาราชิก ข้อที่สามปาราชิก ภิกษุมีเถยกิจ